สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งในคลิปนี้จะเป็น EP ที่ 3 ข้อ Boosting Bonus Boosting Bonus เป็นแผนการจ่ายเงินปันผลทางด่วน จากการแนะนำเพื่อนให้เปลี่ยนรายจ่ายมาสร้างเป็นรายได้ โดยคุณสมบัติในการทำ Boosting Bonus นี้ คุณต้องมีสถานะเป็น JP มาก่อน คุณถึงจะอัปเกรด VIP Code ได้ Boosting Bonus ทำคุณสมบัติเพียงครั้งเดียวรับสิทธิ์ VIP Code ตลอดชีพ รับปันผลจากการแนะนำได้สูงถึง 5 Generation โดยการรับปันผลจะต้องมีการซื้อซ้ำส่วนตัวให้ครบ 120 MP ในเดือนนั้นๆ เมื่อทีมคุณมีการอัปเกรดแพ็กเกจ ระบบจะคำนวณการจ่ายเงินปันผลส่วนต่างของ MP ที่เกิดขึ้นให้ เพียงแค่คุณมีการซื้อซ้ำให้ครบ 120 MP ในเดือนเช่นเดียวกัน หากในเดือนแรกที่คุณทำคุณสมบัติการเป็น JP เรียบร้อยแล้ว คุณสามารถกดทำ Boosting Bonus นี้ได้ทันที แต่ถ้าพ้นเดือนแรกที่คุณเป็น JP ไปแล้ว และในเดือนถัดๆไปต้องการทำคุณสมบัติ Boosting Bonus คุณต้องมีการซื้อซ้ำส่วนตัวที่ 120 MP ขึ้นไปก่อน ถึงจะกดทำคุณสมบัติ Boosting Bonus นี้ได้ โดยระยะเวลาในการทำคุณสมบัติจะเริ่มตั้งแต่คุณกดทำ Boosting Bonus และจะสิ้นสุดภายในรอบเดือนนั้นๆ หากคุณทำคุณสมบัติไม่ครบ คุณสามารถเริ่มต้นทำคุณสมบัติ Boosting Bonus ได้ใหม่ เพียงแต่คะแนนที่ทำในเดือนก่อนจะไม่นำมาคำนวณให้คุณเพียงเท่านั้น Boosting Bonus มีให้เลือกทำ2แพ็กเกจ คือแพ็กเกจ S 500 MP คุณจะได้รับปันผล 3 เจน เจนที่ 1 เท่ากับ 10% เจนที่ 2 เท่ากับ 20% เจนที่ 3 เท่ากับ 20% และแพ็กเกจ L จะได้รับปันผล 5 เจน เจนที่ 1 เท่ากับ 10% เจนที่ 2 เท่ากับ 20% เจนที่ 3 เท่ากับ 20% เจนที่ 4 เท่ากับ 20% และเจนที่ 5 เท่ากับ 30% ยกตัวอย่างในการรับเงินปันผล คุณขยายทีมงานติดตัวได้ทั้งหมด 10 คน ซึ่งเรียกว่าเจนที่ 1 โดยเจนที่ 1 ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ 2 ได้ทีมละ 10 คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ 2 เท่ากับ 100 คน และเจนที่ 2 ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ 3 ได้ทีมละ 10 คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ 3 เท่ากับ 1,000 คน และเจนที่ 3 ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ 4 ได้ทีมละ 1 คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ 4 เท่ากับ 1,000 คน และเจนที่ 4 ขยายทีมต่อลงมาในเจนที่ 5 ได้เพียงทีมละ 1 คน คุณจะมีทีมชั้นลึกในเจนที่ 5 เท่ากับ 1,000 คน รวม 3,110 คน ซึ่งจะยกตัวอย่างในการรับเงินปันผลดังนี้ เมื่อคุณเลือกทำแพ็กเกจ L 1000 MP หากเจนที่ 1 ของคุณไม่ได้ทำ Boosting Bonus แต่เจนที่ 2 ทำ Boosting Bonus คุณจะได้รับเงินปันผลในเจนที่ 2 เท่ากับ 20% ของ MP หากเจนที่ 3 และเจนที่ 4 ไม่ได้ทำ Boosting Bonus แต่เจนที่ 5 ทำ Boosting Bonus คุณจะได้รับเงินปันผลในเจนที่ 5 เท่ากับ 30% ของ MP เช่นเดียวกัน แต่หากทีมทั้งหมดของคุณเลือกทำแพ็กเกจ L 1000 MP ด้วยกันทั้งหมด เงินปันผลที่คุณจะได้รับเป็นดังนี้ เจนที่ 1 เท่ากับ 81,350 บาท เจนที่ 2 เท่ากับ 87,000 บาท เจนที่ 3 เท่ากับ 870,000 บาท เจนที่ 4 เท่ากับ 870,000 บาท และเจนที่ 5 เท่ากับ 1,305,000 บาท รวมปันผลที่คุณจะได้รับเท่ากับ 3,136,350 บาท จบไปแล้วนะครับใน EP ที่ 3 ข้อ Boosting Bonus แล้วพบกันได้ใหม่ใน EP ที่ 4 ซึ่งเป็น EP สุดท้ายข้อ Engage Bonus ครับ สวัสดีครับ